น้อง กินข้าวนำแม่หมอนน้องหล้าเด้อ กับนางหล้าเด้อ เพิ่นนี่ยังแกงไข่บ่หล้านี่
แม่นแล้ว
แกงไข่ตำบักหุ่ง มา เมนูมื้อนี้มีแต่ตำบักหุ่งเด้อพี่น้อง นางอ้นก็ตำบักหุ่ง คลิปนางมนก็ตำบักหุ่งมื้อนี้ <laughs> กินแต่ตำบักหุ่งมื้อนี้ มา มาแซ่บๆ นำกัน ฮ้อน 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 พี่น้อง ฮ้อนหลาย แดดอ้าว
สบาย
สบายดี
ยามเที่ยงเนาะพี่น้อง กินตำบักหุ่งนำกันเด้อ เอฟซีฮักเบิดทุกคนทั้งไทยและลาวต่างประเทศ กินแกงไข่ตำบักหุ่ง มื้อนี้มีแต่เมนูบักหุ่งบ่แม่ อ๋อ ตอนตำบักหุ่งเหมือนกัน
นางอ้นก็ตำบักหุ่งไข่ต้ม ปลาส้ม
น่ะ
นางมนตำบักหุ่งไก่ย่าง นางหล้าผัดตำบักหุ่งแกงไข่ <laughs> มา มา เอฟซีฮักแพงทั้งลาวทั้งไทยทั้งต่างประเทศเด้อ มากินนำกันเด้อ นางหล้าเพิ่นไปเก็บเห็ดมา เพิ่นก็หิวข้าวแฮงก็เลยตำบักหุ่งกิน แม่หมอนไปเฮือนสาวอ้นมา ซื้อไข่มา เอ้า สิเฮ็ดไข่เจียวก็เฮ็ด สิเฮ็ดไข่หยังก็เฮ็ด ก็เลยกิน แม่หมอนเห็นมึงบ่ได้อยากดอก ว่าข้าวเที่ยงนี่บ่ค่อยสิอยากกินปานใด ส่วนมากกินข้าวเช้าข้าวแลง ฮ้อนฮ้อนนี่ เหื่อย้อยเหื่อย่าง ซิมเบิ่ง แซ่บ
สีส้มๆ เป็นฮ้อน
แกงไข่ก็แซ่บ นั่งเป็นหมู่นางหล้า แม่หมอนบ่อยากดอก นั่งเป็นหมู่เพิ่น
แลงอาจสิตกอยู่แล้วเนาะ บอกเพิ่นเนาะแม่
ลืมซื้อปลาแดกมา ปลาแดกหมด ลืมซื้อปลาแดก เขาไปซื้อ
ครึ้มแดด ครึ้มแดดอยู่
มันสิตกมื้อแลงนะ เอาฝนเลยนี่ เอาเห็ดออก เห็ดปวกออกแล้วเด้อพี่น้องเด้อ
ได้บ่ 10 ดอก ดอกบาน เนื้อตู้ค่ะ
ดอกบานบ่ จะไปเช้านี้ได้
บ่ได้ดอกเบิด
มันออกแถวเราหรือบ่บานนี่นะ
อยู่เทิง
แถวโพนบ่ อยู่โพนบ่แม่
เนี่ยว่าดีมันอยากออกบ่ทั่วหม่องนะ ยังออกยาก มันก็ขี้ลักก็เป็นบ่ง่ายหม่องเป็นอยู่เนี่ย นี่ไงเห็ด
มันก็ย้ายได้ บางเทื่อมันก็ย้าย มันเคยออกอยู่บางนี่ มันก็ยับออก ใกล้ๆ กันนั่นแหละ ถ้ามันย้ายนั่นก็บ่ไกลจากหั้นดอก ย้าย
มันออกบ่เป็นหมู่นะ
มันหลายปีแล้วมันก็เคลื่อนที่
แต่ที่นี่
แต่เก่านี่แคมฮั้วนี่ดอกใหญ่บักใหญ่เลยนี่ออกเนี่ย บัดดินแม่หมอนมีแต่เห็ดปวกเท่านั้น ตอนแม่หมอนมาอยู่ที่แรกนะ แถวคอกไก่น่ะ ป๊าด ตัวดอกใหญ่บักใหญ่
มันไปใส่เบิดนี่ นี่เป็นบ่
สับโพนออกหมดเด้ โกนโพนออก ตะกี้หัวโพนปวกเต็มอยู่นี่ เพราะว่ามันมีงูเห่าหลาย แม่หมอนเลยกลนโพนบ่ให้มีโพนเลย งูเห่ามากินไข่ตลอด กินไข่ ไข่ในฮัง กินตลอด งู มีแต่งู
เผ็ดเลยพี่น้องเอ้ย
มาอยู่ใหม่ๆนะ มีแต่งูแล้วแหละดินตอนนี้นะ ก็เลยมากลนโพนปวกออก แถวตารางนี่โพนปวกหมดแหละ ตะกี้ กลนออกหมด บ่มีแล้ว บ่มีโพนปวกแล้ว
เขาว่าต้นบักนาวตัวกลางมันจะบ่สลุดลงหม่องอันน้ำสางบ่แม่
อ๋อ มันเท่านั้นแหละ มันบ่สลุดดอก เพราะว่าดินมันแน่นแล้ว มันได้แค่นั้นแหละ มันสลุดลงดอก ฮ้อน ฮ้อนแฮง ตำบักหุ่งกะเผ็ดเผ็ด ไปซีมเบิ่ง คือกินเผ็ดแท้ เผ็ดหลายก็เอาฮ้อนใส่เด้อ
เปิดฮ้อนยังฮ้อนไปนำ
ฮ้อนบัดแฮงกินเผ็ด แฮงฮ้อน
น้ำตาแม่เอ้ย แจ้ได้อยู่
เอา เอา
มีไปแล้วพี่น้องเอ้ย
โลด
จะอื่นเลย มันจะผักไปกับกี้เผ็ดว่ะ
เพิ่นคือเมือทางนี้ บ่ได้แบ่งให้เขาทางในบ่
ก็แบ่งแล้ว
เพิ่นคือบ่อยู่กิน
เออ บ่ได้ ไปก่อน เอาบ่ได้
แกงไข่แบบนี้แซ่บดีกว่าดอกทอดไข่เจียวนะ แบบนี้มันจะได้สดน้ำสดใน
ใส่ผักกะหล่ำ
ไข่เจียว
แซ่บ ใส่ผักกะหล่ำ
ก็จะให้เจ้าผัดข้าวให้กินหลายมื้อ ข้าวเจ้ายังอยู่ หุงข้าวเจ้า เฮ็ดข้าวผัดสู่แม่กินเด้อ ข้าวผัดแม่สิซื้อหอมหัวใหญ่แล้วก็อิหยังแหน่ แครอทบ่ มีบ่ ข้าวผัดใส่แครอทนำบ่ ใส่อิหยังแหน่บ่
ผักกาดดอกแม่ แซ่บ
ใส่ดอกผักบ่ คะน้าบ่ เบิ่ง ก็ได้ไปปากเซ มาแต่ปากเซพุ้นแหละ ทางเบิ่งวันที่ 9
โอ้ย ขอโทษหลายๆ
ลงปากเซ ค่อยกินดีกว่า กินไวแท้ สมัครคักแค้น
เผ็ดแล้ว เผ็ดแล้ว
อันนั้นแหละเห็ดเผ็ดแล้วก็กินยาก เผ็ด จีกแล้วแม่ตอนปลาแดก จีกตอนปลาแดก โอ้ ตอนนั้นนี่ ปลากระเดิด ปลาสลิด มันเผ็ด กินเผ็ดหลายบ่ดี
ป้าบักเผ็ดไปเป็นผู้ปลูกบอกมา เสนอตัวมา บักอ้ายบอก
จักน้ำหูน้ำตา นี่ปิดกกนี่บ่
อืม อืม
เออเผ็ดแล้วบอกเผ็ดขาวอ่ะ
ยกแผล
เผ็ดโลดมันสุกแล้วมันสิหล่นถิ่มมันแก่แล้วปิด
เก็บสองชุดเลย
เผ็ดดิบ
ดังเอามานะเก็บสองชุดแล้ว มันรกมันเก็บเดียว
แดดเอาฝนพี่น้องแดดแดด
ว่าสิเทโยมจะเบิ่ง ได้บ่ปุ๊บนึง
เก็บของเช้านี่นะ
อืมเห็นหน่อย เห็นหน่อยเผาแล้ว โล4,000 5,000นะแล้ว
เอาเผาเอาบ่
อืมต้องเผาแล้วมันงุ่นบดแล้ว
ตัวเขาเผาค่ะ
อืม
ตัวเท่าไรโล5,000บ่โยมค่ะ พัดลมก็ฮ้อนวืดวืด
บ่อยว่าจะได้กินหลายคน เนาะมันเผ็ดมันก็แซ่บ
เจ้ายุบข่อยยุบบ่
บ่อยู่ เงินกลัว ตำหูเงินกลัว
ผักกะทินกาคันได้เป็นแล้วก็กินน้ำบ่ทันก็แก่ถิ่มละล่า บ่ถิ่ม อ้อ ตัวจังไข่เขาเป็นกอละ
ผักงามยัง
กอเลยเด้ ผักแข้งข่อยก็ติดแหละเขาปลูก
เจ้าคือปลูกมะแข้งติดแม่
สามกกมาปลูกมะแข้ง มื้อนั้นไปตลาดเห็นเทา ย่านมันบ่สะอาดเลยบ่ซื้อซะ ถ้าเทามันเกิดในน้ำไหลอั่น ซื้ออยู่นี่มันอยู่ในหนองบ่ซื้อถามว่าเอาอยู่ไสอยู่หนอง
นอนใช้แบบ
บ่ฮู้แหละบ้านนอกเขามาขาย ก็บ่คือแบบ คันมันในคลอง ในสายหองสายหยังน้ำไหลน่ะ มันเทาไหมเทานั่นน่ะ สะอาด งาม
บ่มีบักจ้องบ่ซะ เอาบักจ้องมาแทน แต่เขาขายบักจ้อง
บักจ้องก็เห็นอยู่ในตลาด เขาเฮ็ดเป็นถุง
เอาบักจ้องเลยมาแทน แทนเทาบ่ เออ
จ้ะ สมมุติลาบบักจ้อง ใส่บักแข้ง มะเขือ ใส่หัวหอย หมากถั่ว
หัวก็ไปตัดเอาแรง
ลาบบักจ้องก็แซ่บคือกัน ใส่หมากถั่ว หัวหอย ซอยพริกดิบใส่ หัวสิงไค
เห็ดกระตัน หัวข่าใส่ แม่น เห็ดหูหนูฮะ มันคือเครื่องจ้องก็แซ่บ
ซั่วเห็ดหูหนู ไปกินกันเทื่อ ซั่วเห็ดหูหนู
เขาก็เฮ็ดคือลาบเทาแหละ ใส่เครื่องปรุงมันก็แบบนั้นแหละ ตะกี้พากิน
ซอย
เออ พากินอยู่สวรรค์ ก็บอกเอง เต็มคันชามดำมันนั่นแหละ ของเพิ่นหลายคนเนาะ ลูกเยอะๆ อยู่เนาะ ลูกหลานก็เยอะๆ อยู่ ลูกสะแตะแน่ เบิดคันชาม แซ่บเบิด กับเห็ดหยังแม่ เห็ดงามขามหั่น เอามาซุป
ข้อยอยากกินนั่นซั่วเห็ดละคร ตะกี้นี่เห็ดละครเป็นหน่วยนะพี่น้อง หน่วยขาวๆ มันออกนำโคกนำหินนำหยัง เห็ดละคร เพิ่นเอิ้น แม่นเห็ดละคร เห็ดตาโล่เนาะ เพิ่นเอิ้นเห็ดตาโล่ หน่วยขาวๆ
มาต้มซั่ว
แซ่บได้นะ ซั่วเห็ดตาโล่นะ ตะกี้พ่อแม่เพิ่นพากิน เดี๋ยวนี้บ่มี บ่เห็นกิน เห็ดละครก็บ่ได้กินแล้ว เดี๋ยวนี้บ่มีแล้ว เห็ดเขียวๆ มันออกเลย อันนั้น หยังไข่หิน เห็ดไข่หินนะ
แถวนอกมีจักแม่ บ้านนอก แต่บ้านนอกโอ้ เจ็ดภูโห
เอา คลิปนี้ก็แม่หมอนลาไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อ ฝากกดแชร์กดไลค์ซับสไครบ์ให้ช่องแม่หมอนคนใจสู้เด้อพี่น้องเด้อ บาย